นะ โยนใส่เลย
ท่านผู้ชมครับบรรยากาศในวันนี้นะครับจะได้เห็นว่าพิธ
ใส่แล้วกลับไปนั่งที่เดิมเลยครับใส่แล้วกลับไปีนั่งที่เดิมเลย
เปิดกสิณไฟนะครับซึ่งวันนี้ได้รับพระเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
รีบเร่งนิดนึง นี่คือกองกสิณไฟ
กรรมการมหาเถรสมาคม
ของวัดแก้วฟ้า
นะครับวัดโพ ท่าเตียนได้เมตตา
โดยพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าคุณไพศาลหลวงพ่อเจ้าคุณพระโสภณรัตนาภรณ์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดแก้วฟ้า
มาเป็นองค์ประธานนะครับ จุดเทียนเพ่งกสิณไฟในวันนี้ นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับวันนี้พิธีใหญ่สำคัญที่เราเห็น
ท่านได้ ทำ
กองบวงสรวงอยู่ด้านนี้
พิธีกสิณไฟ
นั่นก็คือการ
เตโชธาตุเตโชธรรม
เปิดพิธีบวงสรวง นะครับเพื่อที่จะประกอบพิธีเปิดกรุใต้ฐานองค์หลวงพ่อใหญ่
วันละ4 รอบ รอบนี้เป็นรอบเช้าของวันนี้ปกติก็จะทำเวลาประมาณ
นะครับ กรุนี้ 400 กว่าปี นะครับในยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้านะครับวันนี้ได้เปิดขึ้นแล้วนะครับท่ามกลางสื่อมวลชนแล้วก็สักขีพยาน
เวลา 9 นาฬิกา ระวัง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 
นับไม่ถ้วนเลยทีเดียว นะครับซึ่งวันนี้นะครับถือว่าคณะศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นโอกาสดีมากนะครับเป็นโอกาสดีพิเศษสุดเลยนะครับแล้วงานกิจกรรมงานเพ่งกสิณไฟเพื่อเปิดดวงตัดกรรมที่วัดแก้วฟ้าแห่งนี้
โยนเลยครับโยนเลยไม่เป็นไร เปิดฝาแล้วโยน ขวดเหล้าอย่าไปโยนใส่นะครับขวดเหล้าถ้าโยนใส่ระเบิดแน่
มีเป็นประจำทุกวันนะครับ รอบเช้ากลางวันเย็น
นะ
แล้วก็รอบดึกนะครับมีวันละ4 รอบด้วยกัน
เหล้าอย่าเพิ่งใส่
นะ 9 โมงครึ่งบ่ายโมงครึ่ง
เพราะมันลุกแรงแล้ว
ทุ่มครึ่ง
นะเหล้าเดี๋ยวเอาไว้หลวงพ่อใส่รอบต่อไปใครมีขวดเหล้า
และก็ 5ทุ่มนะครับรอบ Midnight Twilight ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถาม
เจ้าหน้าที่บอกว่าขวดเหล้าเอาไว้หลวงพ่อใส่รอบที่สองเพราะรอบนี้ใส่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะระเบิด
วัดแก้วฟ้านะครับอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความอนุโมทนาเป็นอย่างสูง
นะ เหล้าให้ถวายหลวงพ่อไว้ใส่ในรอบถัดไป
และในบรรยากาศวันนี้ นะครับเราจะได้เห็นภาพฝูงชนนะที่มาแออัดยัดเยียดพร้อมกับพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมกันทำข่าวแออัดยัดเยียดกันเลยทีเดียวนะครับต้องขออนุโมทนาแล้วช่วงเย็นวันนี้
นะ เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเลยครับ เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเลย กลับไปนั่งที่เดิม
นะครับ เราจะได้ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ
เหล้ายังไม่ต้องใส่เหล้าใส่ไม่ได้แล้วครับเหล้าเอาไว้ที่โต๊ะหลวงพ่อไว้หลวงพ่อใส่รอบถัดไป
ท่าน พระเดชพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์
นะครับ
วัดไตรมิตรนะครับวิทยารามนะครับซึ่งจะ
เจ้าหน้าที่จุดไปไหนจุดที่น
เดินทางมาประกอบพิธีตอนเย็นอีกหนึ่งรอบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปไหนนะครับอยู่กับเราตลอดทั้งวัน
บกับจุดไปไหน นบกับจุดไปไหนมาเก็บเทียนกับธูปใส่ถังหน่อย
นะครับรับรองว่าโชคดีแน่นอน ใครจะเป็นเจ้าของสมบัติกรุนะครับพระเครื่อง
เจ้าหน้าที่วัด
นะครับที่เราขุดมาวันนี้
นะ
นะครับโชคดีมาดูกันที่วัดแก้วฟ้าอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
กลับไปนั่งประจำที่เลยครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่วัดคนไหน
สูงมาก
ที่ประเมศ
ถ้าเราได้เห็นไฟ
จุดธูปโยน
นะครับก็
สูงอย่างนี้แสดงว่า
ใส่เลย นะ
ประสบความสำเร็จ
ชีวิต ประสบความสำเร็จชีวิตโชติช่วงชัชวาล
ครับ จุดธูปที่เขาโยนไม่ใส่ก็ถูกถังเราเก็บใส่ได้
นะครับคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับวันนี้สูง
พี่ปรเมศวรพี่ปรเมศ
โอ้เกือบ 6เมตรนะฮะ สูงเกือบ6เมตรเลยทีเดียววันนี้
ร่วมด้วยช่วยกัน
ไฟสูงมากปกติเนี่ย
นะ
ไฟแต่ละวันนะครับความสูงจะไม่เท่ากันเลย
หลวงพ่อจุดอย่างนี้ทุกวันและท่านจะสวดวันละประมาณ 1 ชั่วโมงในการเพ่งกสิณไฟ
นะครับบางวันก็ ไม่ค่อยสูงบางวันก็สูงกลางๆวันนี้สูงมาก
มีที่นี่ที่เดียวหนึ่งเดียวในเมืองไทย
สูงกว่า 5-6 เมตรเลยทีเดียว
กสิณไฟ
ก็
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่
เตโชธาตุเตโชธรรม
ปรากฏการณ์เป็น
น่าอนุโมทนา
โดยหลวงพ่อเจ้าคุณไพศาล
นิมิตหมายที่ดีนะครับของเราชาวไทย
ตอนที่หลวงพ่อมาแล้วทุกคนกลับไปนั่งประจำที่เดี๋ยวหลวงพ่อจะสวดตัดวิบากกรรมให้
ใช่ เอาก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับท่านที่รับชมอยู่ขณะนี้ นะครับก็ให้รับพรรับบุญกุศลตรงนี้ไปด้วย
นะ นี่คือกสิณไฟตัดวิบากกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านนั่งประจำที่
นะครับขออานิสงส์ผลบุญนะครับ นำส่งมาถึงท่านบุญรักษาเทพเทวาคุ้มครองบารมีพระพุทธองค์ปกป้องทุกท่านทุกคนนะครับร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปมีเงินใช้ไม่ขาดมือ
ทดสอบห้า วันนี้ได้เลิกแล้วนั่งประจำที่
สาธุ
เดี๋ยวจะได้สวด เปิดมาหาดูข้างในมีใครดูแลบ้าง ล็อกประตูแล้วใช่ไหมโอเคพระมาเกือบครบแล้ว เหลือ4 องค์ เห็นไหม เอาโยมโอ้เห็นไหมดวงโยมดังแล้ว
ดังมีดังเสียง นะครับก็นะครับทาง พิธีกรรมนะครับถ้าไฟลุกช่วงขึ้นไป5 เมตร 6 เมตรนะครับแปลว่าท่านที่มาวันนี้นะครับก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
พร้อมแล้วนะโยมนะเดี๋ยวก่อนที่จะทำพิธีเดี๋ยวโยมจะได้รู้ว่า
เอาไปเลยครับไปเลยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
มีอะไรบ้างวันนี้
ให้
หยิบมาได้องค์เดียว
อุ้ย
นั้นคงจะมา
นี่ ไม่ได้นะไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ตะกรุดเนี่ย หนึ่งเดียวตอนนี้มันหลายคนจะทำยังไง ประมูลหรือเปล่า เมื่อกี้หยิบถวายหลวงพ่อเหลืออยู่อันเดียวหนึ่งเดียวแสดงว่าผู้ที่ได้ไปจะต้องเป็นที่หนึ่งในโลก นะเพราะสมเด็จพระจักรพรรดิในการที่จะเป็นพระมหาจักรพรรดินะตะกรุดของมหาจักรพรรดินะ เดี๋ยวจะรู้ว่ามันมีอีกหลายอะไรแต่ว่าที่สำรวจตอนที่บูรณะตอนที่ยกหลวงพ่อใหญ่มาเนี่ย ที่สำรวจ ข้างล่างเป็นพระเรื่องข้างไทยเยอะมาก เยอะมากตอนนั้นปิดไว้ เพราะยังไม่มีบารมีต่อ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเปิดก็เลยต้องเปิดเพราะว่าท่านมาบอกอยู่เรื่อยเลยบางทีมาเป็นเสียง เอ๊ะให้แล้วทำไมไม่เอามาให้คนบูชา ไม่อยากได้ใช่ไหม มา
ยังไว้นั่งมึง
ใครก็ใครหนอแต่นี่พอมาเพ่งกสิณตรงนี้
หน้า
แต่ก่อนเพ่งด้านโน้น ที่กำลังทำลานอยู่ใหม่พอเพ่งนี้บางทีก็เห็นเป็นเนี่ยแต่งชุดขาวๆเนี่ยออกจากประตู มาฝั่งนี้อยู่เกือบทุกวัน เกือบทุกวันอันนี้ยังไม่พูดถึงนะ ก็ยังไม่ได้ตั้งกำหนดราคาว่าผู้มีบุญบารมีจะให้บูชาองค์ละเท่าไหร่ นี่เป็นตะกรุดนะตะกรุดสมัยอยุธยา หายากมาก ตอนที่เอาออกมาสมัยก่อนเนี่ยบางทีน้ำมันซึมเข้าไป มันยุ่ยก็มี ยุ่ยเยอะมากมาก็เลยเอามวลสารมาบางส่วนมาพิมพ์เป็นพระ นะแล้วก็มีพระ เป็น คือเข้าสันนิษฐานนะไม่ใช่สันนิษฐานของผม พอยกองค์พระองค์ใหญ่ขึ้น มาเนี่ยขึ้นมาเมตร 80นะโยมนะขึ้นองค์พระมาเมตร 80พอเมตร 80เนี่ย ข้างล่างมันเป็นโพรง ตอนแรกหาไม่เจอสักองค์ หาไม่เจอ พระครูเบิร์ตก็พยายามเขี่ยแล้วเขี่ยอีก เอาอะไรมา มันก็ไม่เจอ ตอนนั้นผู้ว่าวิเชียรพุทธวิญโย มาก็คิดได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินมาสร้างและมา ฝากเอาไว้ นี่มันมีข้อความนะที่ติดป้ายไว้ว่าเป็นแผ่นนะ ข้าพเจ้า ขอฝากสมบัติไว้ในพระพุทธศาสนา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ท่านเขียนไว้เนี่ย แสดงว่า ท่านได้มาฝากไว้มาฝังไว้ แต่ว่าใต้ฐานที่พบเมื่อกี้พูดถึง องค์อื่นช่างอะไรก็ไป คุยไปเขี่ยไม่เจอ มาคิดถึง ผู้ว่าก็ได้อัญเชิญผู้ว่าก็มาจุดธูปตอนนั้นยังบูรณะไม่เสร็จจุดธูปปุ๊บ เข้าไปในที่ยกขึ้น ที่เจาะไป ปรากฏว่าผู้ว่าเขาไปเอาที่เดิมที่พระครูเบิร์ตที่พระทั้งหลายที่ช่างเขาพยายามค้นหา ไปก็มีแต่พระทั้งนั้นเลยดินที่พระครูเบิร์ตเขี่ยมา มีแต่พระ เป็นพระฤกษ์พระชัยพระที่เขาไว้ห้อยคอทหารแล้วก็ห้อยคอช้างห้อยคอม้า ถ้าเป็นพระชัยหมายถึงพระที่ไปรบแล้วมีชัยชนะเราถึงเรียกพระชัย พระฤกษ์หมายถึงว่าฤกษ์ออกทัพ ท่านที่จะทำธุรกิจยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรเนี่ยต้องบูชาฤกษ์บูชาพระฤกษ์นะครับบูชานี่ก็โอ้ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่องค์ที่ห้า โอ้ ใส่เป็นถาดถาดเลยนะนี่ หลายพันองค์ เป็นที่อัศจรรย์มาไปไว้ที่กุฏิ อย่าไปตามนะ ตามไม่เจอหรอก เพราะทำไม้แน่นหนา ขนาดเอาสว่านเจาะยังไม่เข้าเลยโอ้เหนียวจริงๆเหนียวมากเอาใส่ไว้ในตู้เซฟ เจาะสว่านบิดแล้วบิดอีก ไม่ใช่เหนียวตู้เซฟอย่างเดียวนะเหนียวองค์พระด้วย เพราะเป็นพระสงครามนะ สมเด็จพระจักรพรรดิต่อจากสมเด็จพระชัยราชาธิราชต่อจากสมเด็จพระแก้วฟ้า เขาไปโอ้หลายพันองค์ หลายพันองค์นะนี่ไม่นับรวมดาวเจดีย์ เจดีย์เล็กเจดีย์น้อยดีแหละมาก็เก็บไว้นานไม่พูดกับใคร จึงไม่พูดกับใครมาหลายปี ซึ่งมาพูดวันนี้ ไม่พูดเรื่องนี้ใครฟัง อันตรายเข้าใจว่าพูดแล้วอันตรายอันนี้มั่นใจว่าญาติโยมทั้งหลายเนี่ยถ้าอยากได้ต้องมาบูชา ใช่ไหม ถ้ามาขโมยที่ตามที่เขาคิดว่าขโมยของพระแล้วดีไม่ดีหรอก พอผิดศีลผิดศีลตั้งแต่ต้นจะไปดีได้ไงใช่ไหม แต่ทำมาหากินก็ไม่ร่ำรวยเพราะจะมาเห็นพวกที่ขโมยพระไปขายพระแล้ว ไม่รวยทั้งคน ยกเว้นบูชาพระไปให้คนอื่นบูชาต่อแล้วก็ไปทำบุญทำกุศลนั่นร่ำรวย เหมือนหลวงพ่อองค์เนี่ยเราให้มีพระเก่าๆอยู่หลายองค์ นี่ก็60เท่าไหร่องค์นี้86บทเมื่อวาน บทเมื่อวานในวันนี้ว่า คุณชลนาถจะมายกพระด้วยโอ้ไป อาจจะเอามาให้สมเด็จพระอาจารย์พัดเปิดดวงชลนาถหน่อยเรียกว่า อ้าวจะให้พิธามาก็ตัว112คุย ให้จิตมันเตือนให้จิตมันเตือน นะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็วันนี้ได้อัญเชิญสามฤกษ์สามวาระวาระเมื่อกี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดโพ วัดโพเป็นรัชกาลที่หนึ่งสร้าง บูรณะทั้งวัดเลยแล้วก็มี พระมหา เถระอาศัยอยู่เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่กับวัด คู่กับวัด นะ แล้วเสร็จเรียบร้อยช่วงนี้ จะมีพระมหาเถระมาอีกชุดหนึ่งบ่าย 2 โมง แล้วก็บ่าย 5 โมงตอนนี้จริงๆบ่าย 2ตอนนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยจะมา เพราะตอนที่เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยจะได้เป็นชั้นธรรมชั้นรองสมเด็จและเป็นสมเด็จมานอนอยู่กับธรรมานอนอยู่กับโบสถ์หลังเนี้ย นอนหลายปีนะท่านมานั่งภาวนาอยู่ที่นี่กับธรรมา มาจนกระทั่ง ดาราดังฮอลลีวูดชื่อสตีเฟนซีกัน มาอยู่กับธรรมาตั้งหลายเดือนนะสตีเฟนซีกัน มาเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อใหญ่ที่โบสถ์หลังเนี้ย ฝึกเพราะว่าเขาเป็นนักบวชรินโปเช่ของทิเบต เขาไม่มีพลังก็เลยมาเอาพลังจากหลวงพ่อตอนนี้พอเปิดเรียบร้อยต่อไปก็จะเปิดให้โยมมาชมทุกวัน จะให้มาโยมเนี่ยมาขอบารมี เพราะนอกจาก อย่างนี้แล้ว ยังมีเรื่องอีกเรื่องที่พูดไม่ได้ กลัวว่าโยมจะ นะ เครื่องทรงกษัตริย์ของสมเด็จพระแก้วฟ้า ไม่แต่งอื่นแล้วเพราะเป็นเรื่องปกติ เขาเอาดวงใจของสมเด็จพระแก้วฟ้ามาฝากมาฝังไว้ที่นี่ ดังนั้นก็ไม่ แต่งอื่นแล้วก็คือ อะไรที่พิเศษพิเศษเหมือนกับวัดไตรมิตร ถึงองค์ไม่ใหญ่แต่ว่าองค์พอสมควร พอสมควรที่อยู่ข้างล่างเพราะ องค์พระปัจจุบันเนี่ยอยู่ใต้อายุเหนือพระที่อยู่ข้างล่าง พระอยู่ข้างล่างมีทั้งเจดีย์เจดีย์นี่อาตมาออกมาแล้วล่ะมีเจดีย์แล้วมีพระอยู่ข้างล่างอีก นะใหญ่พอสมควรพอมาขูดไปเจอพระเจอเศียรพระนะแต่พระใหญ่พอสมควร อ๋อก็เกิดมันนี่ใหญ่กว่าองค์นี้นะ แต่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นอะไร เอาไว้ให้โยมไปคิดต่อ นะพอบอกเลยเดี๋ยวโยมไม่จะสนใจเดี๋ยวไว้เปิดอีกทีเมื่อกี้โยมไม่สิบอกมีครั้งเดียวจะไม่เปิดครั้งเดียวจะเปิดหลายๆครั้ง เพื่อให้โยมมาขอบารมี ขอบารมีมาเชื่อมั่นว่าสมเด็จพระเจ้าฟ้าน่าจะ อัญเชิญพระพิเศษพิเศษมาอยู่ ข้างล่าง เพราะนี้เท่ากับ ฐานล่างทั้งหมดนี้เป็นอิฐก้อนใหญ่ๆนะที่ไม่ทรุดเพราะอะไรเพราะไม่ทรุดเพราะว่าอิฐก้อนใหญ่ทั้งหมดเลยนะ ปูทับทับทับสูงมา สูงมากับเนื้อธรรมาเพราะตอนที่ขุดเจาะลงไปเนี่ย สูงมากนะธรรมาเนี่ย เดินลอดได้ ฐานทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ดินกำแพงแก้ว ไปนั้นจึงให้โยมกรวดน้ำที่เจดีย์และกำแพงแก้วเพราะที่เจดีย์เนี่ยบรรจุ พระทั้งหมดเลยนะพระทั้งหมด เนี่ยแต่ละองค์แต่ละองค์ที่บรรจุไว้หมด ก็เป็นขุมทรัพย์และก็เป็นประวัติศาสตร์ที่โยมจะได้มาบูชา แล้วที่สำคัญมาทำดวงเนี่ยทำดวงให้โยมเขียนชื่อนามสกุลไปเนี่ย ไม่ได้เอาไปทิ้ง มากับพระสงฆ์ทั้งหมดสวดแผ่เมตตาให้โยมทุกวัน เนี่ยโยมมาริลาเนี่ยเขาก็ได้รับบุญทุกวัน อย่าลืมนะพอ5 โมงเย็น สาธุหลวงพ่อใหญ่และพระสงฆ์เลยวัดแก้วฟ้า อำนวยพรให้ลูกด้วยเถิดโยมต้องการอะไรก็อธิษฐานมา พอตีสี่โยมก็สาธุหลวงพ่อวัดแก้วฟ้าหลวงพ่อใหญ่วัดแก้วฟ้าและกับองค์หลวงพ่อเจ้าคุณ องค์พระทั้งหมด พออาแผ่เมตตาให้ลูกด้วยเธอ พอแผ่เมตตาโยมก็ประนมมือสมมติตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสี่ ตีสี่โยมก็ตื่นขึ้นมากับสาธุหลวงพ่อโปรดประทานเมตตาให้ลูกวันนี้ไปติดต่อธุรกิจไปติดต่อทำงานอะไรสำเร็จด้วยเธอแล้วก็รับต่อได้ อีกสักนิดหนึ่ง ตื่นตีห้าก็ได้ นะแต่ว่าตีสี่พระตีระฆังทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็สวดให้โยมสำหรับอาตมาเนี่ยสวดให้โยม4 เวลาตามเวลานี้ ทุกวันทุกวันไม่ขาด ไปต่างจังหวัดก็ไปสวดที่ต่างจังหวัด ใส่ถังไปด้วยหรือไม่ก็บอกวัดที่จะไปบอกเตรียมไว้ใส่ฟืน ให้กสิณตั้งใจจะบำเพ็ญบารมีวันนี้บวชใหม่แล้วนะนี่เมื่อกี้บวชนะ ยติใหม่แล้วนะ มีสมพ่อสมเด็จเป็นอุปัชฌาย์ แล้วก็มีวัดโอรสต้ารถกับวัดหัวลำโพงเป็นคู่สวด พร้อมแล้วอันนี้มนต์พ่อ นี่พ่อวัดชิโนรสพ่อกรรมฐาน อันนี้มานั่งใกล้ๆหน่อยว่า ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาที่ ยิ่งใหญ่มาก ธรรมดาได้นะคือได้บรรลุแล้วธรรมดา พระเก่าเขาชอบบูชาไงพระใหม่เขาจะบูชาตอนที่ออกจากโบสถ์ ได้มากกว่าคู่สวดได้มากกว่าอุปัชฌาย์ เขาใส่ย่ามได้มากกว่าที่ได้เป็นหมื่นบูชา 2,000 คู่สวด 1,500 แต่พระใหม่เนี่ยปวดเป็นหมื่นใส่ย่ามเต็ม วันนี้เลยบวชใหม่นะ โยมมาใส่บาตรใส่ย่ามพระใหม่เป็นหมื่นเลย อันนี้ยังไม่ถวายเดี๋ยวไปถวายที่โบสถ์ โยมมนตรีออกโยม เดี๋ยวเอานี่หูไหม้หมดแล้วนี่ทำไง ทำไมหมดแล้ว ไหม้หมดแล้วก็ เอายังไง เอายังไงเดี๋ยวให้พ่อเป็นประธาน อันนี้เสร็จแล้วเอายกเสร็จแล้วตัดวิบากกรรมเลยเอามานี่เอาไม่คุยไม่คุยเดี๋ยววิบากกรรมคนอื่นวิ่งเข้าปากนะ เอา ไม่เย็นตอนนี้เที่ยงบ่าย 2 โมง เอาพร้อมนะตัดวิบากกรรมด้วยกัน เดี๋ยวจะเลี้ยงอาหารตอนเที่ยงอีกสักหน่อยหนึ่ง เอาตัดวิบากกรรมด้วยกันกรรมสโกมิ
ธัมมสโกหิ
กรรมทายโท
กัมมะ
กรรมโยนิ
กัมมโยนิ
กรรมพันธุ
กัมมะพันตุ
กรรมปฏิสารโน
กัมมะปฏิสาโร
ยังกัมมัง
ยังกัมมัง
กริสามิ
อริสามิ
กัลย วา
กัลยาวา
ปาปะกังวา ตัสสะ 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 ทายาโทภวิสามิ วินาศสันติ วิบากกรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ เจตนาหรือไม่ได้เจตนา ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม โปรดอโหสิกรรมโปรดอโหสิกรรมโปรดอภัยทาน โปรดอภัยทาน โปรดอภัยทาน ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ที่เคยผูกอาฆาต ที่เคยผูกพยาบาท ที่เคยจองเวรกันไว้ มาหลายภพหลายชาติ หลายกับหลายกัน ให้จบสิ้น ให้หมดสิ้น สิ้นสุดกัน สิ้นสุดกัน ตัดขาดกัน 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 ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ตลอดกาลเทอญ สาธุต่อแต่นี้ไปให้โยมอธิษฐานเป็นโอปนยิโกคือน้อม สิ่งที่ดีงามทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่เราอยากได้นะอยากได้ นะและปรารถนาให้ จะได้เข้ามา สู่ตัวหัวใจและก็ด้วยกายด้วยวาจาของเราทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จนะ อธิษฐานเป็นโอปนยิโก และก็ให้บังเกิดขึ้นเป็นอากาลิโกคือให้ สิ่งดีๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นตลอดเวลาในชีวิตของเราและครอบครัวของเราตั้งจิตอธิษฐานณกาลบัดนี้ อธิษฐานเพ่งไปที่ช่องไฟ หรือเพ่งไปที่ในอุโบสถของพระ เจ้าที่เรามาเปลี่ยนฐานให้หน่อยนะ อธิษฐานเลยสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชชิโยนิจังสิทธิลาภังพวันตุเมพวันตุเต ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาได้ ร่วมกันสร้างและบำเพ็ญกันมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัปเป็นปุเรนชาติมาถึงปัจจุบันชาติจงมาเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย สนับสนุนส่งเสริมให้พวกเราทั้งหลายเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญประทานพรให้พวกเราได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของ ได้สมบัติพัสถานทรัพย์สริงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โลกียทรัพย์โลกุตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภอำนาจวาสนาบารมีขอให้ท่านจะมาประสิทธิให้รีบบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณราชปัญญารังสีและคณะสงฆ์อุบาสกบริกา ให้สำเร็จแบบฉับพลันนภดลฉับพลันนภดลฉับพลันนภดลเหนือพระเหนือคน สมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปทั้งในประเทศและทั่วโลกนะมะพะทานโมบุยะ กล่าวตามขอความสำเร็จ ขอชัยชนะ ขอความสำเร็จ ขอชัยชนะขอความสำเร็จขอชัยชนะ จงบังเกิดขึ้น จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ตลอดกาลเธอ สาธุ อันนี้ น้ำพอไหม เดี๋ยวน้ำพอไหม อันนี้ตามที่บอกเมื่อเช้าคือไปกรวดน้ำที่เจดีย์และกำแพงเขตพุทธาวาสจะมีตั้งแต่ชั้นพรหม เทพเทวาทั้งหลายคอยมาประทานพรให้โยมสำเร็จได้ดังอธิษฐานทุกประการอ้าว หยิบขวดน้ำคนละขวดอย่าวางกระเป๋าไว้สีสัวนะถือกระเป๋าไปด้วย นั่นเลยอธิษฐาน ลูกสาวเอาผ้าไตร มาจากฝรั่งเศสวันนี้ผ้าไตรแล้วก็นอกจากนั้นยัง ให้ใส่ยา
ได้หมดครับได้หมดเลยกำแพงครับกำแพงแก้ว
ให้ใส่ย่าไว้
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับ
10,000บาท
นี่ก็ได้ครับ
ใส่ย่าไว้
นี่ก็ได้นี่หน้าเลยแจ๋วเลย
เดี๋ยวโยมยังไม่เห็นใส่บาตร
นี่ก็ได้ครับ
พระบวชใหม่เลย
กำแพงแก้วนี่ได้เลยครับกำแพงด้านหน้าด้านนอกด้านนอกด้านนอก
เดี๋ยวต้องถือย่ามหน่อยมาหาย่ามไปไหน
ด้านนอกเลยครับ
เอาโยมไปเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเทนะเดี๋ยวจะมายกฐานแล้วไม่เท
ไปซ้ายขวาได้เลยนะครับผม
มายกฐานแล้วไม่เท
ซ้ายฝารอบกำแพงแก้วเลยนะครับ
ไม่ให้หลวงพ่อราชปัญญาสีไปกรวดน้ำตรงหน้าฐานพระสงฆ์ไปจะได้
ซ้ายฝาเลยนะครับ ไปเลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
ให้พระอินทร์เนี่ยร้อนรนหัวใจที่ท่านประทานเป็นพระธรรมวชิระเมธี
อ้อมเลยครับอ้อมเลยครับ อ้อมด้านในเลยครับอ้อมด้านในเลย
ต่อไป
กำแพงแก้วเจดีครับเจดีก็ได้นะครับ
ครับ
เจดีก็ได้นะครับ
ใหญ่
มากำแพงแก้วนะครับเอาให้ถึงนะครับ
Quickly, quickly, no sorry.